มาแล้วมาแล้วกับกิจกรรม Project Day 2024 ก่อนอื่นก็ลงทะเบียนรับบัตรร่วมงานได้เลย ที่นี่เขาก็จะมีแผนผังนิทรรศการให้ดู ไม่หลงแน่นอน เข้าไปดูข้างในกัน และนี่ก็คือผลงานของพี่ๆภาคระบบควบคุมและเครื่องมือวัดนั่นเอง มาดูวิศวกรรมการผลิตและเมคาทรอนิกส์กันต่อ ถ้าเพื่อนๆมาดูแล้วสนใจโปรเจกต์ไหน ก็สามารถเข้าไปยืนฟังพี่ๆนำเสนอได้เลย ว่าแล้วก็มาต่อกันที่วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม คนแน่นสุดๆ เห็นโปสเตอร์ดูยากแบบนี้ไม่ต้องกลัวไม่เข้าใจ พี่ๆพูดเก่งกันมากๆ ไปดูวิศวกรรมคอมพิวเตอร์กันต่อเลย บรรยากาศคึกคักมากๆ ข้างในก็มีอีกนะ สนใจภาควิชาอะไร เพื่อนๆก็สามารถเดินชมผลงานและสอบถามพี่ๆได้เลย ผลงานแต่ละโปรเจกต์ดูน่าสนใจมากๆ นิทรรศการนี้ได้ชั่วโมงกิจกรรมด้วยนะ นอกจากจะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมแล้ว ยังได้ความรู้อีกด้วย โปรเจกต์แต่ละชิ้นว้าวจึ้งสุดๆไปเลย ถ้าน้องๆ คนไหนมีความสนใจในคณะวิศวกรรมศาสตร์มจธ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Facebook IG และ TikTok มดมีเกียร์ด้วยนะ